ทรงผมนี่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ก็เหมือนทรงผมเองนี่แหละทรงผมของผมนี่ผมก็ตัดเองตลอดนะครับ ไม่เคยให้ช่างตัดให้เลย มีเวลาก็ตัดเองเลย
ไม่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 
ของลูกๆเหมือนกันลูกๆผมก็ตัดให้ทุกคนเลย
กระโดดกัน กระโดด อุ้ย
ว่างๆเลยอาบน้ำให้น้องๆนะโหลด
โอเคจะให้นอนดีก่อน
ตอนนี้ ว่างๆอาบน้ำให้น้องด้วยอากาศร้อนช่วงนี้ ได้แล้วอธิษฐานได้แล้ว นี่ก็ขอพรอธิษฐานให้ตลอดเลยนะครับผมเวลาทำอะไรให้เนี่ย <laughs> เป็นไรหรอกยังไงผมไปทำงานก็ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็จะหาทางกลับมาบ้านให้ได้ ยังไงก็จะต้องกลับมาบ้านให้ได้ ไม่เป็นไรหรอกแม่ ตัดผมเสร็จแล้วก็จะดูโล่งๆหน่อย นู่น โนราไวกิ้งดอลลี่นะครับผม นอนใต้ถุนบ้านนี่แหละ เย็น สบายเลย
เอาพระ
บอดเอาบอดเอา
พระ พระ
กระโดดสิ
พระ จะอยากให้บ้าง
ครับ มาใจเย็นอยู่แล้ว เดี๋ยวสับก่อน
อู้ เอาไว้แช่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 
โอ้โห ต้มยันกระดูกเปื่อยเลยอ่ะ ก็ให้น้องกินนะเนาะต้มไม่เปื่อยเลย
ให้ดอลลี่ดูได้
กระดูกขนาดกระดูกยังเปื่อยเลย
พระ
ครับ
รู้ไหมว่าเมื่อคืนน่ะไวกิ้งมันชอบหายไป
ฮะไวกิ้งไว้นะ
แล้วก็ไวกิ้งไงแต่ว่าวันนี้ไวกิ้งมันหายไปนะ
ไม่หายหรอกไวกิ้งก็อยู่นี่แหละน่านอนอยู่ข้างใต้ ดอลลี่
เมื่อก่อนอะไวกิ้งมันหายตัวไปตอนมืดเลย
หมามีกี่ตัว
แปดตัว
อ่าแปดตัวก็แปดอัน
อ่ะอันนี้นะอันนั้นอันนี้อีก
อ่าแปดอัน โอเควางตรงนั้น
วางตรงไหน
อ่าวางตรงนี้อันหนึ่ง วางตรงนั้นแหละนั่นตรงนั้นเออตรงนั้น โอ้ตรงนี้อันหนึ่ง นั่นแหละ
พระ ตรงนี้ให้บอดนะพระ
เอา ไหนตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
พระ
ครับ
ต้องให้บอดไปแล้ว
เอาบอกตัวเล็กเอาตรงนี้ ตัวเล็กเอา อยู่ข้างใต้เนี่ย กินข้างใต้นี่แหละ พี่ๆเขาชอบแย่ง สวัสดีครับ หลังจากที่เดินทางลาพักนะครับผม จากนราธิวาสมาบ้านที่สุรินทร์เพื่อที่จะ มารับเด็กๆนะครับผมไปเยี่ยมยายที่เชียงราย แต่ว่ายังไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า จองตั๋วไว้ คนเต็มนะครับคนเยอะก็เลยได้เลื่อนวันเดินทาง ก็กลับประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมจองตั๋วได้วันที่ยี่สิบแปด ระหว่างที่รอรอรถนะครับผมก็ เก็บข้าวของเทข้าวของในบ้านให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าไปบ้านยายก็ หลายวันครับผมกว่าจะได้กลับมา มีแต่ปู่แล้วก็ย่านะครับแล้วก็น้องหมา ที่อยู่ที่นี่นะครับผมก็จะฝากปู่กับย่าดูแล ของที่บ้านนะครับดูดูน้องหมาเลี้ยงน้องหมาด้วยปู่ก็จะงานเยอะหน่อยช่วงนี้เพราะว่า เมในเกฟไม่ได้อยู่นะครับ ไหนจะต้องเลี้ยงวัว หลายอย่างนะครับผม ก็จะงานหนักหน่อย แต่ก็จำเป็นต้องไปนะครับเพราะว่าหลายปีแล้วที่ไม่ได้ไป นี่ก็เกือบสิบปีแล้วนะครับผมที่ไม่ได้ไปบ้านยาย ถุงกับมีด โครงไก่ซื้อมาจากตลาดครับเอาไว้ต้มให้เด็กๆกิน ต้มให้น้องหมานะครับ ล้างให้สะอาด เปิด ส่วนน้องโอ๊ตก็ ล้าง ชามน้องหมานะครับผมที่ใส่น้ำให้ ล้างเลยลูก ก็ล้างไก่ต้มให้ก่อน โครงไก่ก็ซื้อมาจากตลาดนะครับผมวันเข้าเมืองวันไปจองตั๋วก็ซื้อมาให้ น้องหมานะครับ นี่ก็ต้มแล้วคลุกข้าวให้กินเอาล้างเลยลูกล้างให้สะอาด ต้มน้ำให้แล้วรอน้ำเดือดครับค่อยเอาไก่ไปใส่ ล้างเลยลูก อันนี้ก็ที่ใส่ข้าวให้หมานะครับผม น้องโอ๊ตก็ล้าง นะล้างให้หมดเลย เป็นไรแล้วเป็นไขมัน
ล้างดีกว่าก่อน
อืมล้างอีกแล้วก่อน แกะออกทีละอัน เวลาให้ข้าวแล้ว เศษคราบน้ำมันจะติดแน่นนะครับนี่จะล้างยากหน่อยแล้วก็พยายามล้างให้ตลอด เนาะ บางทีไก่ก็มา เคลียร์ดินใส่เพราะว่าบ้านมันบ้านติดดิน เอาล้างไป น้องโอ๊ตจะทำหน้าที่ล้าง ชามข้าวให้น้องหมา แล้วพอจะเอา โครงไก่ไปใส่หม้อกัน น้ำเดือดแล้ว อันนี้ก็ผูกเปลไว้ให้เด็กๆนอนเล่น นี่เดี๋ยวจะต้มโครงไก่ให้ เดี๋ยวดอลเล่ล่ะมาเลยมามา มา ไปมาน้องใหม่ดอลลี่ มารอแล้ว เดี๋ยววันนี้นี่ ต้มของอร่อยให้กินวันนี้ใช่ไหมคลุกกับข้าว โครงไก่นี่เขาจะมันหน่อยนะครับผมเวลาคลุกกับข้าวให้ น้องๆกินเนี่ยเขาจะชอบ ในเกมนี่ เล่นเหนื่อยครับผมหลับ โอ้ตื่นได้แล้ว หลับตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับนี่ เล่นเหนื่อยมา เอาอยากนอนก็ตามใจเดี๋ยวพ่อเอา ไก่ไปใส่หม้อ หวงกัน นู่นดอลลี่โนราไวกิ้งอยู่ข้างในครับผม ส่วนอีกสองตัวไปวิ่งอยู่หลังบ้านนะครับ ตัวเล็กมา ตรงนี้อากาศร้อนนี่ก็จะหอบหน่อย เล่นอยู่แถวนี้แหละ ชอบไล่ไก่ครับนี่ นี่หม้อเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ไก่ลงไป อ้าว นี่ก็เป็น เตาถ่าน ต้มเลย ปิดไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวขอดูเตาก่อน เคลียร์ถ่านหน่อย โอเคได้แล้ว โอ้ล้างยังสะอาดเลย เปิดน้ำมาเดี๋ยวพ่อช่วยล้าง อันนี้ล้างน้ำยาล้างจาน ล้างยัง
ตั้งหน้านั้น
ได้ยัง โอเคได้แล้วปิดน้ำ ได้แล้วครับผมเดี๋ยวคว่ำไว้ก่อน
ไม่ใช่
นี่ก็มาตัดผมให้ย่าหน่อยนะครับ ไม่ได้อยู่หลายวัน ตรงนี้ก็หน้าร้อนหน่อย นี่ก็ตัดไปรอบก่อนนี่ยาวไวนะครับผมอาย่านี่ผมขาวเต็มหัวหมดแล้ว ไม่ต้องไปย้อมแล้วปล่อยธรรมชาตินี่แหละ
นี่ดาลี่
ตัดได้เรื่อยๆ ไม่มีใครอยู่บ้านก็เหงาเลยนะครับไม่มีใครอยู่แล้ว เข้าบ้าน เดี๋ยวเดือนหน้าจะรีบมา ตัดแล้วนะ
นาลี่ นาลี่
เรียกเรียกเราลีด้วยไปโค้ดก็เอาขนมมาแบ่งเด็กๆ
ก็ขอเพียงกอ ไม่พอ
ไม่เข้าเลยรู้
ส่งคนคนที่คนนี้เนาะ
ดินไม่เข้าอ่ะ
อ่ะ
ทางการแม่อะไรทีเดียวเนี่ยไอ้ตัดสอบมันตัดเอาไปจอเนี่ย มันก็ตัดเอามาได้
รอ รอ
เอา
รอ
เอามันขอได้เนี่ย
ตัดสั้นๆหน่อยช่วงหน้าร้อนเนี่ย ปล่อยผมยาวไม่ได้ครับผมคัน
สั่นเลย
ผมมีเวลาอยู่บ้านผมจะตัดให้ประจำนะครับ
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดหมดจอ
ตัดผมไม่เน้นดูดีนะครับผมเน้น ให้ดูโล่งสบายนะครับ ทรงผมนี่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ก็เหมือนทรงผมเองนี่แหละทรงผมของผมนี่ผมก็ตัดเองตลอดนะครับ ไม่เคยให้ช่างตัดให้เลย มีเวลาก็ตัดเองเลย
ไม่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 
ของลูกๆเหมือนกันลูกๆผมก็ตัดให้ทุกคนเลย
กระโดดกัน กระโดด อุ้ย
ไม่ต้องยาว
กระโดดกัน
ตัดแค่แค่นี้
เล็มออก ย่าบอกว่าตัดสั้นๆหน่อย
จะไป
สั้นมากก็
พอแล้วกินเยอะแล้ว
นั่นเกินก็พอดูดี
ให้ใหม่บ้าง ตัวเล็ก
ผมเริ่มขาวเต็มแล้ว
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ไปมาก็แปดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดปีใหม่ฮะ
ย่าบอกว่าอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับผม
อ่ะ
เจ็ดปีใหม่
แป๊บเดียวเอง
ตัวเล็ก
ใหม่ไปโอ้ยเกียแล้ว
มาแล้ว
ใหม่จะไปตอนนี้นะ
รุ่นย่าย่าบอกว่าเขาก็
ไปหมดเลย
ไปหลายคนแล้วย่ายังแข็งแรงอยู่
เออเอาเลยไปทางในวัด มีเตียง
ตบขอบหูให้จะไม่แทงหู หิวข้าวยังตัวเอง รอก่อนเดี๋ยวตัดผมให้ย่าก่อน ว่างๆเลยอาบน้ำให้น้องๆนะโหลด
โอเคจะเอาให้นอนดีก่อน
ตอนนี้ ว่างๆอาบน้ำให้น้องด้วยอากาศร้อนช่วงนี้ น้ำเนี่ยตักใส่ถังไว้อย่าให้ขาดนะเข้าใจไหม หน้าร้อนเนี่ย
ให้ ให้มาด่าด้วย
เขาหิวน้ำเหมือนเรานี่แหละน้ำนี่ห้ามขาดเลย
อืม เดี๋ยวกลับกลับกลับมา
อย่างอื่นขาดได้แต่ว่าน้ำเนี่ยสำคัญ
กินน้ำโอ้มันกินทั้งวัน
ทั้งวันเลยก็เหมือนเรานี่แหละ
ไม่ ไม่กิน
อยู่บ้านนี่ก็จะเป็นบ้านติดดินนะครับผม อะไรที่เราทำเองได้ก็ทำนะครับผมไม่จำเป็นต้อง รอคนอื่นทำนะครับผมก็แบบนี้แหละ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับถ้าเราตั้งใจที่จะทำ เราจะเรียนรู้เองนะครับผม ประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดเลย เนี่ยเกฟก็หลับอยู่เลยยังไม่ตื่นนะครับ เล่นทั้งวันเลยวันนี้เหนื่อย ดูครับความสบาย ในเกฟก็ นอนหลับ พี่โอ๊ตก็นอนบนเปลนะครับ อยู่บ้านก็แบบนี้นะครับช่วงนี้ก็หน้าร้อนอากาศร้อนหน่อยก็มานอนเล่นใต้บ้านแบบนี้แหละนู่นนะย่านะครับผม ยกมือขอพรอธิษฐานให้แล้วนะครับ ทุกครั้งเวลาผมอยู่บ้านก็แบบเนี้ย ท่านน่าจะคิดถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับผมน่าจะคิดถึงลูกถึงอะไรบ้าง ท่านก็ใจไม่ค่อยดีท่านก็จะ รู้สึกแบบนี้นะครับผม เป็นห่วงลูกหลานก็ยกมือ ภาวนาขอพรให้ตลอด ให้ผมปลอดภัยนะครับผมก็ บอกท่านแล้วว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็จะ หาทางกลับมาบ้านให้ได้มาหาทุกคนนะครับเพราะทุกคนก็รออยู่ อธิษฐานนี่แล้วแม่
ของก่อนข้าก็ตลอดก่อน
บอกให้ผมอยู่รอดปลอดภัยนะครับ พูดเป็นภาษาสวย
ตลอดก่อน ตะจะตะตอยก่อนประกาศ
ได้แล้วอธิษฐานได้แล้ว
เออ
นี่ก็ขอพรอธิษฐานให้ตลอดเลยนะครับผมเวลาทำอะไรให้เนี่ย
เออ เอ้ยก่อนเพื่อ
<laughs>
ได้ก่อนประกาศเออมันก็
เป็นไรหรอกยังไงผมไปทำงานก็ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนั่นแหละ
อ่า
ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็จะหาทางกลับมาบ้านให้ได้ จะเอาตัวเองให้รอดที่สุดยังไงก็จะต้องกลับมาบ้านให้ได้
สาธุอันตรายปลอดภัยนะภัยเอ
ไม่เป็นไรหรอกแม่
อสาธุก่อน
ตัดผมเสร็จแล้วก็จะดูโล่งๆหน่อย
เจ็ดสิบ เจ็ดอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด
ตัดไม่ได้ตัดสวยนะครับตัดแค่บางๆ
เจ็ด
ให้โล่งๆ เมื่อก่อนผมหนาอากาศร้อนก็ตัดแบบนี้แหละ
เจ็ดสิบ เจ็ด
สบายๆหน่อย
เจ็ดสิบเจ็ด
อาจจะดูไม่สวยเหมือนที่ร้านตัดนะครับแต่ก็
เจ็ดสิบเจ็ดปีใหม่โอ้
ให้ดูโล่งสบาย ทุกครั้งจะตัดให้ตลอดแต่ผมเนี่ย ได้แล้วย่า
ขอบคุณโอ้ ปลอดภัย
<laughs> ไหนดู นี่แหละเอาไหนดูนี่แหละ
นี่เฮ้ย บอกจริงเลยสอนก็ต้อง
อืม ยาบักขาวหมดแล้วผมนี่
อืม
เพราะว่าอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วครับผม
เออเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว เจ็ดเจ็ดปีใหม่
ปกติก็ท่านชอบยอมนะครับผมบอกไม่ต้องยอมแล้ว
ไม่ยอมวะ
อืมปล่อยให้ขาวอย่างนี้แหละธรรมชาติเขา
ตัวนั้นแน่ยอมเจนามาแน่แล้วเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเนาะ
แบบนี้แหละ อาบน้ำไปก็โล่งแหละสระผมเนี่ย
พอได้
นี่ได้แล้วหวีผมสบายจะไม่เกาะกัน
พอ พอจะดักเต้า
เมื่อกี้เนี่ยหวีไม่ได้เลยยาวเพราะว่าผมหนาแล้วทำให้เกาะหวี เจ็บหัวไง
แต่พอเคย พอเคยเสีย
นี่ก็ตัดใช้มีดโกน
พอก็เนียดเสียดเนาะ
มีดโกน รองกับหวีนะครับมีดโกนทาบกับหวีแล้วก็ ซอยนะครับผม ซอยให้ก็ดูบางลงก็เนี่ย ดูลงหัวเลย ได้แล้วไปไปอาบน้ำ
ขอบคุณ
<laughs>
เออขอบคุณก่อนแต่
โนน โนน โนราไวกิ้งดอลลี่นะครับผม นอนใต้ถุนบ้านนี่แหละ เย็น สบายเลย มาดูหม้อต้มนะครับผม ดูเดือดแล้วครับนี่ ต้มไปเรื่อยๆนะครับเตาถ่าน ต้มไปกว่าจะเปื่อยนะครับผมให้เปื่อยเลยกระดูกจะได้อ่อน เดี๋ยวเติมน้ำอีก วันนี้ก็คงจะให้ข้าวน้องๆมืดหน่อยนะครับเพราะว่า ทำงานหลายงานอยู่ ต้องรอให้ หม้อเย็นด้วย ตื่นยัง ตื่นแล้ว หลับสบายไหมส
มาอยู่อะ
สบาย
เออแต่ว่านอนเล่นแหละ
นอนเล่นนอนเล่นอะไรตั้งนานแล้วนี่ ตื่นแล้วลูกเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวจะให้ข้าวน้องหมาด้วยเดี๋ยวช่วยให้ข้าวน้องหมานะ
เออแซวอยู่อะ
โน่นพี่โอ๊ตก็นอนสบายเลย <laughs> โรงเรียนก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับผม อีกกี่วันจะได้ไปบ้านยายเนี่ยเรา
สองวัน
อีกสองวันใช่ไหม ดีใจไหมเกฟจะได้ไปบ้านยาย
ดีใจ
ดีใจ พี่พี่โอ๊ตก็เพิ่งไปบ้านยายแค่รอบเดียวเองนะครับ นี่ก็เป็นรอบที่สอง เมื่อก่อนตอนไปก็ตัวเท่าน้องในเกฟเลยตอนนี้โตแล้ว นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ต้มไก่ไว้ โอ้โห น้ำแห้งแล้วครับผมเริ่มแห้งแล้ว ไก่เริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวยกลงก่อนนะครับผมปล่อยให้เย็น ปิดเลย ดูครับ โอ้โหเปื่อยแล้วครับผมนี่ ต้มจนเปื่อยเลยต้มหลายชั่วโมงครับ เตาถ่านเนี่ย ต้มได้ดีมากๆเลย นี่ครับผมนี่เปื่อยดีมากเลยครับนี่เนื้อหลุดจากกระดูกเลย ปล่อยให้เย็นก่อนครับผม นั่นแหละ ข้าวในหม้อเลยไหม มีข้าวเก่าเหลือด้วย
อะไรตู้
ข้าว เอา วางไว้ก่อนลูกวางแบบนี้แหละเดี๋ยวจะให้ข้าวน้องๆกัน โอ้ครบเลย
แต่ก็นี่
หมดแล้ว
นี่ ตักกระดูกออกก่อน เดี๋ยวสับอีกทีนึงเนื้อเปื่อยแล้วเอาลูกสับแยกเนื้อออก ปล่อยให้
ว้า
เย็นก่อนหน่อยนึง
ว หอม
หอมบ่ โอ้ขนาดน้องในเก็บยังบอกว่าหอมเลย อันนี้ก็ข้าวนะครับข้าวเหลือเดี๋ยวผสมกัน
หอมไหม
หอมบ่ หอมนะเนาะ เรายังอยากกินเลย
หอมดีนะ มันหอมอ่ะ มันแบบหอมมาก
เดี๋ยวพ่อจะสับเนื้อให้
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ของดัลลี่เออ
สับเองนะ เออนะครับ
อีอ้วน
แบ่งให้เท่าๆกัน
ของอีอ้วนดัลลี่
เดี๋ยวพ่อจะสับกระดูกให้
ชึบชึบ
กระดูกไก่เลยสำคัญเลยต้องสับให้ละเอียดหน่อยเพราะว่า
พระ
เขากินเดี๋ยวก็แทงกระเพาะเขา
พระ
ครับ
เดี๋ยวตอนยื่นจานให้หมาเดี๋ยวแกค่อยยื่นให้หมาเองดีมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อก็ยืนให้น้องหมาแล้วเนาะ
แกจะยื่นจานให้หมาดีกว่า
เออก็ดีอ่ะ ช่วยกัน
พระ
สับเลย
อาจารย์หมายื่น
โอ้โห
ยื่นจานหมาให้คนละอันนะพระ
ใช่เราก็ใส่จานให้แล้วก็ไปแบ่งน้องๆคนละถ้วย
เราเรายื่นจานใส่
ระวังน้องๆจะแย่งกันไงต้องแยกให้ไม่งั้นก็จะแย่งกัน
ค่ะ พระ
เปื่อยมากเลยครับกระดูกเนี่ยหลุดจากเนื้อเลย ต้มไม่หลายชั่วโมง
หอมไหม
หอมไหม ไม่หาพี่โอ๊ต
ทำละเอียดเลย
จะหอมอ่ะ หอมอ่ะ ปรับไป
อ้าว
โอ้โหกระดูกเปื่อยมากเลย
เนี่ย
ให้
เอาพระ
บอดเอาบอดเอา
พระ พระ
กระโดดสิ
ฮะ
ครับ
ก็อยากให้บ้าง
เอาใจเย็น อยู่กันแล้ว มาใจเย็นอยู่แล้ว เดี๋ยวสับก่อน
อู้ เอาไว้แช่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 
โอ้โห ต้มยันกระดูกเปื่อยเลยอ่ะ
เปื่อยก็ให้หมากิน
เออก็ให้น้องกินนะเนาะต้มไม่เปื่อยเลย
ให้ดอลลี่ดูได้
กระดูกกระดาษกระดูกยังเปื่อยเลย
วะ
ครับ
รู้ไหมว่าเมื่อคืนนะไวกิ้งมันชอบหายไป
ฮะไวกิ้งไว้นะ
แล้วก็ไวกิ้งไงแต่ว่าวันนี้ไวกิ้งมันไม่หายไปนะ
ไม่หายหรอกไวกิ้งก็อยู่นี่แหละน่านอนอยู่ข้างใต้ ดอลลี่
เมื่อก่อนอะไวกิ้งมันหายตัวไปตอนมืดเลย
หายไปไหนล่ะ
เออก็หายไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหนล่ะ
เที่ยว เที่ยวแถวในป่าก็ได้
แถวได้ปลา
มันจะไปเดินเล่นแถวในป่าตอนกลางดึกเลย
อ๋อไปเที่ยวกันเหรอเนาะดอลลี่ก็ไปหาจีบสาวแหละ เดี๋ยวให้ครบแปดอันนะลูก ช่วยกันเออช่วยกัน เดี๋ยวแม่สับกระดูกอยู่
หนึ่ง สอง
ไม่ใช่ เอาอันนี้
อ้าวนั่นแหละวางไว้
สอง
หมามีทั้งหมดกี่ตัวล่ะ
สาม
หมามีกี่ตัว
แปดตัว
อ่าแปดตัวก็แปดอัน
อ่ะอันนี้นะอันนั้นอันนี้อีก
อ้าวแปดอันได้กี่อันแล้ว
สามแล้วก็
แปดอันมันก็เหมือนรถทัวร์
อ่าเดี๋ยวคลุกให้ก่อนเดี๋ยวจะแบ่งใส่ให้
รถ
โอ้เอาหม้อมาให้ก่อนนะ
เท้าเอาไว้แล้วแล้วแกก็จะจะใช้มือตีเท้าตัวเอง
นี่นะครับผมให้แล้วอ่า ช่วยกันลูก เออยามาเดี๋ยว ยาตัดผมใหม่โล่งเลยโล่งไหม
อืมลงไป
สบาย
สบายไปเบาหัว
นั่นแหละยาวก็ตัด ตัดไปเรื่อยตัดให้สั้นจะได้สบาย
มาเที่ยวหลังก็ตัด
เที่ยวหลัง
อืม
ทำไมไม่ตัดที่ร้านบ้าง
ตัดให้แหละตัดดีกว่า
มันตะลานตะลูตะกอน
ขนาดพี่โอ๊คก็ก็ก็ไม่ ไม่ยอมตัดกับเพาะเลยต้องไปตัดที่ร้าน
โอ๊ตก็โตแล้วก็ไม่ให้พ่อตัดให้เขาตัดร้านแต่ย่าเลยพ่อตัดให้ตลอด กับเอฟ โอ้หิวมากแล้ว
อ่อนจอเนี่ยยายจออ่อน
เพราะ
ครับ
โตขึ้นแกไปขอ
จอนะ
ก็ก็ขอ เอาเก็บ โตขึ้นก็อยากไปตัดผมผมที่ร้านมากกว่า
เดี๋ยวไปตัดที่ร้านโอ้ให้พ่อตัดให้ก่อนเลยเนาะ
เออ เอา
ได้ก็ไม่ใส่
เอา วันนี้ก็ให้มืดหน่อยเพราะว่า ทำงานกว่าจะเสร็จ หลายอย่างเลยเก็บข้าวของอะไร หลายอย่างครับวันนี้ ไปไล่วัวเข้าคอกด้วยก็เลยกลับมาเย็นหน่อย
อืม
อืม ส่วนมากเขาจะกินดีนะครับ น้ำซุปเนื้อซุปกระดูกอย่างเงี้ย
เป็นอะไร
หิวมากแล้ว
ยาว
ให้เอามือมาใกล้พี่โอ๊ตก็งับเอาเลยนะ
เอาถือจานมาเร็วแบ่งมาเท่ากันแปดจาน
ทำไมไม่งับ
เอาวางไว้ก่อนเท่ากัน
โอ้ยเดี๋ยวนี้ใส่ด้วยวะ
เขาก็เอาจานเล็กถือนะ
ถ้วยเล็กไปหน่อยไปไร
ก็จะจะจะเก็บแหละแกที่เขาไปมั่ง
ไปเยอะๆนี่ไป
อ๋อ โอ้เนี่ยมันของ
เยอะ
ย่า
หนึ่งสองสาม
ครับ
ตอนแรกเมื่อกี้แมคโครมันผ่านไปจะ
สี่ห้าหก
อืมใช่
มันไปขุดดินตรงตรงนู้นมา
อืม ไปไกลๆเด้ออย่ามันเหยียบเด้อลูกเด้อ
ขุดตรงไหนล่ะ
ย่ามันไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะ
อืมไม่ให้โอ้
แบบ เก็บวางตรงนั้น
วางตรงไหน
อ่าวางตรงนี้อันหนึ่ง วางตรงนั้นแหละนั่นตรงนั้นเออตรงนั้น
วางลงพระวางลงลูก เออ
โอ้ตรงนี้อันหนึ่ง
วางตรงนี้โอ้
พระ
นั่นแหละ
ตรงนี้ให้บอดนะพระ
เอา เอ้ ย ไหนตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเอาตัวเล็กครับ
พระ ต้องให้บอดไปแล้ว
เอาให้บอกตัวเล็กเอาตรงนี้ ตัวเล็กเอาดอลลี่ล่ะ
บ่หันก็ดอลลี่ก็ไปเทียบ
ดอลลี่ไปกิ้งโนราดอล
เออเดี๋ยวแค่นี้
แมรี่สีน้ำเงิน
ลี่ตรงนี้ ดอลลี่นี่เอา เอาให้เวลาโนราตรงนี้ลูก
เมื่อกี้
เอาโนราข้างใต้ดิ นี่ครับผมอยู่ข้างใต้เนี่ย กินข้างใต้นี่แหละ
ที่ตะกี้โอ๊ตตะกี้พระจ้ากู
พี่ๆเขาชอบแย่ง
ตะกี้ นี่ตะกี้มวยโอ๊ตพระจ้าเทียบต้องไปเทียบกับ
ตรงนี้ให้ใครอะ
เอามาเก็บ
เทียม นั่น
เอาเอานี่แหละ
ตัวนั้นตัว นั่นตัวนั้นนั่นน่ะแม่
เดี๋ยวเหลือเจ้าดำอีกฝั่งนู้นนะครับเจ้าดำนี่ไม่กล้ามา
แกนั่นเขากี้เขาพูด
เฝ้าก่อนเดี๋ยวแย่งกัน
นี่ดักดอมชัวมวยถูทำมันจ้างถูโอ๊ต ไล่ออกมาพอไล่ ไล่ออกมานั่นตัวนั้นน่ะ นั่นโอ๊ตตัวนั้นไม่ได้กินโอ๊ตหนุ่มดำๆออกมาเขาเลยนะ
ชักกันมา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  ชักกันมา
เข้ามาแล้วใช้สายเข้าอยู่ เออ ไปแย่งตัวดำ
ตัวนั้นมาไง
ฮัลโหล
เล็กเอา เล็ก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 เอา เล็กเอา
ที่แรงเรือมันก็อะไรนะ
น้ำให้ให้น้ำกินน้ำกินน้ำกิน
โอเคโอ้นี่ว่า
อิ่มแล้วเหรอ
พระพระ
อิ่มแล้วครับ
บอกมันกินหมดแล้ว
กินหมดแล้วแหละ เก็บจาน
นี่ไงผงผงใบไม้
ช่วงนี้อากาศร้อนด้วย
อันนั้นปะ
อิ่มกันไหมล่ะ
ไอเยอัป
แบ่งเท่าๆกันละ
เกตินะปะปะตยา
เด็กๆก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับผม
ชักนาชักนาชักนา
มีอารมณ์จะร้องเพลงอีกเนาะ
ชักนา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 
นี่ครับกินข้าวมืดหน่อยอยู่บ้านก็แบบนี้นะครับผมกว่าจะทำงานบ้านอะไรเสร็จ
ชักนาชักนาชักนา
หลายอย่างเลย วันนี้ก็
ชักนาชักนา
เด็กๆก็กินข้าวอิ่มกันแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะครับผม เตรียมตัวนอนกันอยู่บ้านก็จะ นอนเร็วหน่อยนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับผมจะได้รีบนอนเพราะว่าตอนเช้าจะได้ตื่นแต่เช้าไปผูกวัวช่วยปู่ ไปเลี้ยงวัวที่ทุ่งนะครับผม กว่าจะได้ไปบ้านยายนะครับผมระหว่างที่รอรถก็ ช่วยงานปู่กับย่าก่อน วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นะคะ นาน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปไปอาบน้ำกันแล้ว